แถลงข่าววันนี้ครับผม
อ๋อ
แนะนำตัวก่อนครับ
อ๋อเอ่อสวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนเลยนะครับที่ให้ความสนใจกับผม แล้วก็ เอ่อที่มาที่ไปของข่าวนี้ก็คืออยู่ดีมันก็มีข่าวออกมาว่า ปลดพระเอกซีรีส์วายนะครับ แล้วก็เหตุเพราะว่าผู้ใหญ่จับได้ซุกลูกซุกเมีย
อืม
ก็คือ ปลดพระเอกอะครับปลดจริงครับแต่ว่าที่เหตุเพราะว่าผู้ใหญ่จับได้ซุกลูกเมียเนี่ยไม่จริงครับ
อืม
เพราะว่าผมเปิดเผยมาตลอด
อืม
ครับ
อืมอืม
แล้วก็ตั้งแต่ ที่ผมเซ็นสัญญามาค่ายทางค่ายเขาก็รับรู้มาตลอดครับ
ค่ะอย่างอย่างตอนแรกที่มันมีอักษรย่อออกมาอย่างเงี้ยเรารู้เลยไหมว่าว่านี่คือเรา
ครับ ก็ก็รู้เลยครับ เพราะว่าผมโดนปลดจริง
อืม
ๆ
อืม
แต่ว่าพอ อ่านเนื้อความข่าวมันก็มันก็ไม่ได้เป็นความจริงอะครับ ผมเลยอยากจะมาแถลงตรงนี้
อืม อืมแสแสดงว่าอย่างในเนื้อข่าวที่บอกว่าถูกการปลดเพราะว่าจับได้ว่าซูลูกเมียคือไม่จริง
ครับ
แต่ถูกปลดจริงอันนี้เหตุผลที่ปลดเพราะอะไรคะ
เออเขาบอก
เอ่ออันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ว่า คือจริงๆอะข่าวออกมาแบบเนี้ยผมรู้ว่า ทางผมแล้วก็
อืม
เอ่อภรรยาแล้วก็ลูกอะครับ มันเสียหายแล้วก็ทางค่ายก็เสียหายด้วยผมเลยอยากจะมาชี้แจง
อืม อืมอันนี้คือปลดก็คือออกจากซีรีส์เรื่องนี้เลยไม่ได้เล่นแล้วอะค่ะ
เอ่อ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามก็คือเรารู้ว่าเราไม่ได้เล่นบทพระเอกก่อนวันที่บวงสรวงหนึ่งวัน
อ่า
ถูกต้องครับ
อันนี้พี่เข้าใจถูกใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เขาให้เหตุผลว่าอะไรครับ
อืม
เอ่อจริง
จริงๆมันเป็นเรื่องภายในของที่บริษัทเขาเนี่ยซึ่งเขาคุยกับทางน้องเขาไว้อะนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยหลังจากนี้เราคงจะต้องเข้าไปคุยกับทางบริษัทอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ตรงนี้ขออนุญาตให้น้องยังไม่ตอบนะครับ
อืม
แล้วเราได้ถามสาเหตุไหมคะว่าทำไมเราต้องปลดในวันนั้นเลยทำไมไม่บอกก่อนหน้านี้
ๆก็ จริงๆผมก็ไม่ได้มีการสอบถามไปแล้วครับ แต่ก็ เอ่อยังไม่ได้เขายังไม่ได้ตอบกลับอะไรมา
อืมเราเราคิดว่าการที่เรามีครอบครัวกับการไปเล่นซีรีส์มันมันมีผลไหมที่ทำให้เขาแบบรู้สึกไม่โอเคกับการที่เราจะได้รับบทนำอะไรแบบนี้
มีผลแหละครับแต่ว่าจริงๆเขารู้มาตั้งแต่แรก
อืม อืม
ก็เลยผมก็เคยสอบถามไปบ้างแล้วว่าจะให้ผม ออกไหมแต่เขาบอกว่าเขาโอเคครับแค่นั้น
อืม อืมใจตอนนี้ยังอยากจะเล่นซีรีส์เรื่องนี้ไหมคะ
เออ คือความรู้สึกของผมแบบ มันก็แย่แหละครับจริงๆเพราะว่าผมก็เตรียมตัวใช้เวลาเตรียมตัวมานานในการรับบทพระเอก
อืม อืม
แต่ว่า มันดันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าข่าวมันหลุดออกไปแบบนี้ได้ยังไง
อืมอืมหลังหลังจากเกิดเรื่องเองทางผู้จัดของค่ายนั้นหรืออะไรเงี้ยเขามีติดต่อเราบ้างไหมคะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเออเพราะฝั่งเราก็ออกมา action ด้วยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
คือจริงๆผมได้มีการสอบถามทางค่ายไปแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้รับการตอบกลับใดๆจากค่าย
อืม อืม
ผมก็เลยคือระยะเวลาที่ผ่านมา สามสี่ วันเนะครับผมรู้สึกเป็นกังวลเพราะว่า
อืม
เอ่อภรรยาแล้วก็ลูกเองอะครับลูกผมก็ กำลังจะเข้าโรงเรียนเนาะแล้วก็พอมีข่าวแบบนี้ว่าซุกลูกซุกเมีย
อืม
คือจริงๆแล้วเด็กอะครับผมว่าเด็กโตไปเขาควรจะได้รู้ความจริง ซึ่ง
อืม
ถ้าเด็กอะครับเขารู้ข่าวผิดๆแบบเนี้ยเขาก็จะมีผลกระทบต่อจิตใจเขาในอนาคตได้นะครับก็เลยผมอยากจะมาแถลง
อืมอืม อืมแผแผนในการจะเข้าไปเคลียร์กับทางนู้นคือเมื่อไหร่คะ
เอ่อ
ก็เดี๋ยวดูหลังจากนี้นะครับว่า
อ่า
ถ้าเกิดว่ามีภาพข่าวไปแล้วเนี่ยทางบริษัทเนี่ยตอบโต้มายังไงแต่หลังจากนี้เราต้องตั้งใจว่าจะเข้าไปคุยไปเจรจาเพราะว่าส่วนหนึ่งที่เช็คเข้ามาปรึกษาผมเนี่ยนะครับผมก็ได้ดูรายละเอียดในสัญญาไประดับหนึ่งก็เดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องเงื่อนไขที่จะเข้าเป็นคุยนำเสนอว่าทางค่ายรับได้ไหมแล้วน้องเช็คเขารับได้ไหม
อืม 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 อืม
ครับ
อย่างอย่างตัวน้องภาพวาดความรู้สึกเป็นไหมครับความจากข่าวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่า คือหนูห่วงอย่างเดียวก็คือห่วงลูกละค่ะ เพราะว่ากำลังจะเข้าโรงเรียนใกล้เร็วๆเนี้ยค่ะ
อืม อืมอย่างกระแสที่มันพอพอมันมีข่าวออกมาเนอะพอแบบชาวเน็ตเขาก็อีกมุมหนึ่งคือเขาก็ชื่นชมในในบ้านเราอะไรเงี้ยที่แบบก็เป็นการเปิดตัวกันตั้งแต่ต้นแล้วมีการลงรูปภาพน้องอะไรเงี้ยตั้งแต่ต้นแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างที่ทุกคนเขาก็ support ในมุมครอบครัวเราด้วย
ก็ขอบคุณมากค่ะทั้งแฟนคลับตั้งแต่แรกเลยนะคะ จนแฟนคลับที่เพิ่งเข้ามาใหม่อะค่ะ จะบอกว่าขอบคุณที่เชื่อมั่นพวกเราครอบครัวพวกเรา
อืมอ่ะคุณเช็คเองล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างเออวันนี้ก็คือทุกๆครั้งเนอะมันปฏิเสธไม่ได้ที่เวลามีข่าวแบบนี้มาคนจะมาโจมตีเราแต่ตอนนี้กลายเป็นคนให้กำลังใจเราค่อนข้างจะเยอะเลย
ครับก็เอ่อขอบคุณทุกๆคนนะครับที่แบบว่าเข้าใจแล้วก็เห็นใจพวกเราแต่ว่าจริงๆตอนนี้มันมีกระแสตีกลับไปที่ทางค่าย
อืม อืม
ซึ่งผมว่าทางค่ายก็คือผมไม่อยากให้เขาเสียหาย เพราะว่าเขารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
การที่ข่าวออกมาแบบนี้ทำให้เขาเสียหายผมเลยเป็นห่วงทางนู้นด้วยครับ
อืม
อย่างเช็คเองมาออกวันนี้เขารู้ไหมคะว่าหนูจะแถลง
เออจริงๆผมคือจะว่าไงดีครับ
ถ้าภาพข่าวออกไปแล้วเชื่อว่าทางบริษัทน่าจะทราบ
เขาน่าจะรู้
แสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้คุยกับเขาก่อนเลยว่าจะมีการแถลงเกิดขึ้น
ใช่ครับ
โอเค
อันนี้คืออยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกันจะไม่ได้ไปยังไม่มีการฟ้องร้องหรืออะไรเลยใช่ไหมครับหรือว่า
อืม
ครับยังใช่ครับ
เตรียมที่จะพูดคุยเจรจาในเรื่องของสัญญานะครับในเรื่องฟ้องร้องเรายังไม่ได้ดูเลยเนื่องจากต้องดูว่าสัญญาบอกอะไร
อืม
ครับ
เงื่อนไขที่เราคุยกับ
อืม
เงื่อนไขของฝั่งค่ายว่ายังไงเราก็ต้องต้องมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ครับ
ครับ
อย่างในสัญญาได้ระบุไหมคะว่าว่าแบบเราเล่นเล่นในบทไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อเอ่อ
สัญญาไม่ได้ระบุรายละเอียดว่าเล่นเป็นบทไหน
อืม
นี่คือหนึ่งเหตุผลนะครับแต่ผมเรียนอย่างนี้ครับในทางกฎหมายเนี่ยถ้ามีการตกลงกับนักแสดงเอาไว้ว่าจะให้เล่นเป็นบทไหนเนี่ยนะครับในทางในทางกฎหมายเขาจะตีความตามเจตนารมณ์มากกว่าข้อความในสัญญาอันนี้ผมเรียนแบบนี้ก่อน
อืม
อืม
อันนี้คือหนึ่งเงื่อนไขที่เราคงจะเข้าไปคุย
อืม อืม
แล้วอยู่ดีๆก็คือเปลี่ยนก่อนวันบวงสรวงอันนี้มีความผิดไหมครับทางบริษัท
ครับ คือบริษัทเขาคงมองว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดเนื่องจากว่าเขาอ้างจากสัญญาแต่จริงๆอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าหนึ่งเรื่องความรู้สึกของนักแสดงสองเรื่องตั้งต้นมาตั้งแต่ต้นว่า กำหนดให้เขาเล่นเป็นตัวอะไรแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงจนใกล้จะถึงวันบวงสรวงอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องมานั่งดูเรื่องเจตเจตนาของทั้งสองฝั่ง
อืม
นอกเหนือจากสัญญาว่าว่ายังไงก็ต้องมาคุยกัน
อืม
ครับ
อืมมัน
แสดงว่าเช็คยืนยันว่าทางบริษัทรับรู้มาโดยตลอดว่าเรามีลูกแล้ว
ถูกต้องครับ
อืม
แล้วในรายละเอียดในรายละเอียดการคุยเนี่ยอย่างบทพระเอกเนี่ยเราได้มีการ
มันมัน
casting อะไรเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อืม
ก็คือถ่าย fitting ที่นั่งติดกับพี่รัฐเก้าใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เออ
อืม มันมีมีการบอกก่อนไหมในสัญญาว่าห้ามมีการเปิดตัวแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยในในในตัวสัญญาเองได้มี
รายรายละเอียดของสัญญาไม่ได้มีพูดแบบนั้นไว้แต่จริงๆข้อเท็จจริงที่ผมคุยกับน้องเขาเนี่ยนะครับก็คือว่าทางทีมงานทางผู้บริหารเนี่ยทราบทราบถึงสถานะของน้องเขาครับ
อืม อืม
อืมในมุมของเราเองเพราะว่าเราเพิ่งบวงสรวงไปเมื่อศุกร์นู้นแล้วถ้ามันเรื่องมันออกมาแล้วมันไม่ smooth น่ะเราจะถอนตัวไหมหรือว่ายังไงเราคิดแผนล่วงหน้าไว้ไหมครับ
อ่า จริงๆตอนนี้ผม ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้มีแผนอะไรนะครับแต่ว่าคือจริงๆอยากจะมาแถลงก่อนดีกว่า อยากให้ความกระจ่างกับทุกๆฝ่ายครับ
อืม
แล้วคือหลังจากเนี้ยครับแนวโน้มคือเราอยากจะอยู่ในวงการบันเทิงต่อไปเล่นอะไรอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ก็ต้องต้องรอดูโอกาสที่จะเข้ามา
อืม
จะมีการดำเนินคดีอะไรกับคนที่ปล่อยข่าวไหมคะว่าแบบซุกลูกซุกเมียซุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้ครับแต่เป็นเรื่องหนึ่งที่หลักคือกระทบกับเด็ก
อืม
ซึ่งมันมีกฎหมายบอกนะครับว่าการปล่อยภาพการอะไรไปใช้ประโยชน์โดยไม่ชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งทางนี้เนี่ยคุยกับทางน้องเขาไว้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่น้องเขานะครับว่าเดี๋ยวขอดูว่าตรงไหนเนี่ยเรารับไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวจะพิจารณาดำเนินคดี
อืม อืมอืมอย่างอย่างในข้อความที่เขาแฉเองอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มีการระบุว่าเป็นน้องเงี้ยอันนี้สามารถดำเนินคดีได้ไหมคะ
ในส่วนนั้น ครับ เอ่อ อย่างที่ผมเรียนนะครับถ้าถ้าเราดูจากหลักฐานแล้วมันไปไม่ได้เนี่ยเราคงไม่เราคงไม่ไปทำแต่ถ้าอะไรชัดเจนเนี่ยแล้วเราพิสูจน์ได้ก็คงต้องดำเนินการถ้าน้องเขาได้รับความเสียหายโดยเฉพาะเด็กครับ
อืม อืม อืมอืม
ทางทางทางเช็คกับภาพวาดว่าไงครับจะจะดำเนินคดีไหมหรือว่าคิดว่าคิดว่าส่วนตัวเรา
ก็ต้องดูตามหลักฐานนะครับ
อ๋อ
ใช่
อืม
แล้วความรู้สึกเราเป็นไงบ้างคะความรู้สึกเรา
อย่างภาพวาดเอง
ของผมใช่ไหมครับ
เออ
ก็รู้สึก เอ่อ แย่ครับเพราะว่า
อืม
ข่าวมันไม่ได้เป็นความจริงแล้วก็ จริงๆที่ผมพาเอ่อภาพวาดมาวันนี้เพราะว่าอยากจะให้ทุกๆคนรู้ว่าผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ปิดบังอยากให้เขามายืนยันอีกที
อืม อืมอืม
อย่างภาพเองตอนที่รู้ว่าพี่พี่แซคเขาถูกปลดหนูหนูรู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ
สงสารค่ะเพราะว่าหนูอยู่กับเขามาโดยตลอดแล้วหนูเห็นว่าเขาตั้งใจมากๆจริงๆค่ะ
อืมอืมอืม
อืม
ก็เลย สงสารค่ะ
อืมอันในมุมมองเราเองสำหรับเช็คเองเช็คมองว่าการที่เรามีภรรยามีครอบครัวแล้วกับในวงการบันเทิงมันยากไหมจะทำให้คนแบบอาจจะอินกับบทที่เราเล่นไม่ได้หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ยอมรับ อืม
มันยากเลยครับ
อืม
แต่ว่า ก็ผมเข้าใจว่าณเวลาเนี่ยครับมัน ผมทำอะไรกับมันไม่ได้จริงๆ
อืม
แต่ว่า เราได้เคยคุยกับทางเอ่อค่ายไปแล้ว
อืมอืม
ว่าเรามีแบบนี้นะแล้วเราก็ถ้าเราถอนเนี่ยจะโอเคไหมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ยัง
อืม
เขาก็ให้คำตอบว่าเขาโอเค
อืมอืม
ก็เลย ผมก็เลยรับหน้าที่ตรงนี้ตั้งแต่แรก
ซึ่งตัวเช็คเองกับค่ายไม่ได้เซ็นเป็นนักแสดงค่ายเนอะแค่แค่ว่าจะเป็นนักแสดงในเรื่องเนาะไม่ไม่ได้เซ็นว่าเป็น
มีมีมีสัญญาเลยครับ มีสัญญาทั้งนักแสดงในเรื่องแล้วก็นักแสดงค่าย มีสัญญา
อย่างนี้อีกกี่ปีอะคะ
เอ่อปีหน้าครับ สิงหาปีหน้าครับ
อย่างนี้ก็ก็ต้องเป็นเรื่องต่อไปว่าจะต้องเข้าไปคุยเรื่องการอาจจะออกจากค่าย
ก็คืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราคงต้องไปเจรจาทางค่ายว่าค่ายจะเสนออะไรกลับให้ให้เช็คไหม
อืม
เช็ครับได้ไหม
อืม
หรือว่าเราจะเจรจาในส่วนไหนตรงนี้ต้องไปคุยกันหลังบ้าน
อืม
แล้วเดี๋ยวว่าว่ามีอะไรก็ว่าว่ากันไปตามขั้นตอน
อืม
ครับ
เดี๋ยวพี่เช็คเดี๋ยวพี่เช็คตอนนี้มีความเครียดหรือความกดดันไหมฮะว่าตอนนี้มันเหมือนยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีครับก็เราสองคนก็เครียดมาตั้งแต่วันแรกที่ข่าวออกแล้วครับ ก็เลย แต่ว่าเราก็ให้กำลังใจกันตลอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เอ่อลูกอะครับ
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้เรา
สมมติถ้าไม่มีข่าวนี้ออกมาบอก สมมตินะคะไม่มีข่าวออกมาบอก ถ้าวันหนึ่งมีคนถามเช็คเช็คจะตอบไหมว่ามีน้องภาวะ
ก็
ตอบปกติ ถ้าสมมติวันนี้ไม่มีข่าวเมาส์ออกมา น้องเช็คจะบอกคนอื่นไหมคะว่าแบบน้องภาวะอยู่
อ๋อ ก็ที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยปิดบังอยู่แล้ว
ก็คือทุกคนรู้ไปไหนมาไหนกันตลอดปกติ
อินสตาแกรม
อืม
ก็เปิดเผยทุกอย่าง
อืม
อย่างใน ไอ จี เขาก็จะมีรูปผมรูปลูก ไอ จี ผมก็จะมีรูปลูกแล้วก็รูปเขาก็มี
อืม
ก็คือเรา open ตลอดอยู่แล้ว
แต่ว่า ใช่ครับที่ผ่านมาจะไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ปิดบังอะไร
อย่างอย่างภาพวาดเองที่โพสต์อ่า story ไอ จี ค่ะว่าครอบครัวเรายังใหม่ในเส้นทางนี้แบบคือความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างที่บอกว่ายังใหม่
เออหนูก็รู้สึกว่าเรายังใหม่กับอันนี้ก็อยากให้ทุกคนเห็นใจอะค่ะ ว่าถ้าสมมติมีอะไรผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้เห็นใจเรา
คือคือตัวเรามองว่ามันเป็นความผิดพลาดจริงๆแล้วคนเขาบอกว่าเป็นเป็นแบบอยากให้สังคมยอมรับในในแบบว่าแบบเป็นศิลปินดาราก็สามารถมีครอบครัวได้
ก็
คือจริงๆผมก็อยากจะตอบแทนนะว่าแบบผมเราไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องผิดพลาดนะครับ แต่ว่าเราแค่มองว่าณจุดจุดๆเนี้ยทางค่ายหรือว่าเอ่อผู้ใหญ่อะครับเขามองเป็นเรื่องของเอ่อผลประโยชน์ทางบริษัทมากกว่า
ก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าที่จะมาแถลงวันนี้เราเห็นมีบางบางเพจนะครับ เขียนเงื่อนไขไปทางทางฝั่งของบริษัทก็มีเหตุผล ถ้าในส่วนธุรในเชิงธุรกิจเข้าใจได้ แต่อย่างที่ผมเรียนนะครับ ธุรกิจส่วนหนึ่งสัญญาส่วนหนึ่งเจตนาที่คุณตกลงกับนักแสดงส่วนหนึ่งก็มาคุยกัน แต่การกรณีที่เอ่อเช็คเขาโดนกระทำแบบนี้คือมันเป็นเรื่องทันทีทันใดนะครับ ซึ่งเขาก็ตั้งตัวไม่ได้ แล้วก็ยังไม่มีทางบริษัทเนี่ยออกมาชี้แจงเนี่ยนี่คือความสับสนที่เกิดขึ้นครับ
อย่างบทอย่างตอนแรกเป็นบทพระเอกแล้วบทที่ โดนเปลี่ยนไปเป็นบทประมาณไหนเป็นบทแบบไหน รู้ทราบทราบหรือยังครับ
ยัง ตอบได้ไหมครับ
จริงๆเนี่ยลองดูในคลิปตอบได้ครับคลิปตอนนั้นที่เราเปิด
ในคลิปวันนั้นที่บวงสรวงผมก็ตอบว่าผมเป็นตัวละครลับ
อืม
เพราะว่าเขายังไม่ได้มีบทมาให้ผมเลย
อืม ก็คือปลดออกไปก่อนลอยๆแต่อาจจะได้เล่นในเรื่องนี้
ยังยังไม่มีบท ยังไม่มีบทรองรับ
จริงๆมันแป้วไหมครับพอมันเป็นตัวละครลับขึ้นมาแล้วบทมันยังไม่มี
ก็แปลแปลมากเลยครับเพราะว่า ตอนนั้นผมแบบ มองคนที่จะมาเล่นแทนผมอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ตรงนั้นมันควรจะเป็นผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เสียความรู้สึกมากๆทั้ง
อืม
ครับนั่นแหละครับ
อืม
อ่ะสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับคนที่ support เราหน่อย
ก็ เอ่อ เราสองคนนะครับแล้วก็ครอบครัวเราก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ เข้าใจแล้วก็เห็นใจแล้วก็พร้อมจะ support เรานะครับ ใช่ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวหนูครอบครัวหนู มาตั้งแต่ต้นค่ะ แล้วก็สำหรับแฟนคลับที่เพิ่งเข้ามากด follow อะไรแบบเนี้ยค่ะหนูสัญญาว่าจะพยายามตอบทุกคอม ทุกทุก ดี เอ็ม อะค่ะทุกข้อความ นั่นแหละค่ะขอบคุณค่ะ
แต่แต่เช็คก็ยืนยันว่าเราจะเป็นนักแสดงต่อไปทำงานในวงการบันเทิง
ก็ถ้ามีโอกาสครับ
อืม โอเค
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ